หลานเราพูดง่าย เรียนเข้าใจมีความจำดี อันนี้เป็นความเชื่อนะคะพิจารณาได้ตามความจะไม่มีเวลาไปถวายในวันพระ สวัสดีค่ะ วันนี้มาอีกแล้วครบรอบนะคะ การทำขันหมากเบง มีความศรัทธาเกิดความศรัทธา เชื่อว่าถ้าทำบุญแล้ว เราก็จะได้รับอานิสงส์ ส่งผลให้ลูกหรือผู้ชายก็จะพากันไปบวชขาว ในวัน ในวันพระ แบบนี้นะคะ ก็เลย หรือผู้ชายก็จะพากันไปบวชขาว ในวัน ในวันพระ แบบนี้นะคะ ก็เลยสามคู่ เพื่อที่จะนำไปถวายในวันพรุ่งนี้ และในช่วงก็จะทำก่อนหนึ่งวันไปถวายในวันวันโกนหรือว่าวันศีลน้อยของชาวอีสานเรียก นี่ค่ะ นี่คือประโยชน์ก็จะทำก่อนหนึ่งวันไปถวายในวันวันโกนหรือว่าวันศีลน้อยของชาวอีสานเรียก นี่ค่ะ นี่คือประโยชน์ก็จะทำก่อนหนึ่งวันไปถวายในวันวันโกนหรือว่าวันศีลน้อยของชาวอีสานเรียก นี่ค่ะ นี่คือประโยชน์ก็จะทำก่อนหนึ่งวันไปถวายในวันวันโกนหรือว่าวันศีลน้อยของชาวอีสานเรียก นี่ค่ะ นี่คือประโยชน์ก็จะทำก่อนหนึ่งวันไปถวายในวันวันโกนหรือว่าวันศีลน้อยของชาวอีสานเรียก นี่ค่ะ นี่คือประโยชน์ก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าแบบนี้เป็นคู่กัน ประดับด้วยดอกพุธนะคะ เอาดอกพุธเสียบลงไปตรงนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้าพรรษา ก็จะนำไปถวายก่อนวันพระหนึ่งวันจะไปถวายในวัน นำเสนอค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เป็นคุณค่าทางใจสำหรับคนที่ทำ และนำไปถวายพระนะคะเชื่อว่า ในความศรัทธานี้ มีความศรัทธาเกิดความศรัทธาเชื่อว่าถ้าทำบุญแล้ว เราก็จะได้รับอานิสงส์ ส่งผลให้ลูก สวัสดีค่ะ วันนี้มาอีกแล้วครบรอบนะคะ การทำขันหมากเบง หรือชาวอีสานน่ะจะเรียกว่าวันศีลนะคะก็จะมีขันหมากเบง ทำเป็นขันหมากเบงขันห้านะคะก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าแบบนี้ เป็นคู่กัน ประดับด้วยดอกพุธนะคะ เอาดอกพุธเสียบลงไปตรงนี้ แล้วก็นำขึ้นถวายพระ ก็จะทำก่อนหนึ่งวันไปถวายในวันวันโกนหรือว่าวันศีลน้อยของชาวอีสานเรียก นี่ค่ะ นี่คือประโยชน์ก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าแบบนี้ เป็นคู่กัน ประดับด้วยดอกพุธนะคะ เอาดอกพุธเสียบลงไปตรงนี้ หรือผู้ชายก็จะพากันไปบวชขาว ในวัน ในวันพระ แบบนี้นะคะ ก็เลยเข้าใจของแต่ละคนค่ะ นี้ดวงใจมา ครูใจใจมาช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้าพรรษา ก็จะนำไปถวายก่อนวันพระหนึ่งวันจะไปถวายในวัน ช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้าพรรษา ก็จะนำไปถวายก่อนวันพระหนึ่งวันจะไปถวายในวัน ก็จะทำก่อนหนึ่งวันไปถวายในวันวันโกนหรือว่าวันศีลน้อยของชาวอีสานเรียก นี่ค่ะ นี่คือประโยชน์เอาหนองหอเป็นประจำ วันนี้ก็จะทำสามคู่ค่ะอ่าเพิ่งได้คู่เดียว ก็จะทำให้ครบทั้งสามคู่ เพื่อที่จะนำไปถวายในวันพรุ่งนี้ และในช่วงวันศีลน้อย เพราะว่า ชาวบ้านหรือว่า คนที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาที่เป็นผู้หญิงก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าแบบนี้ เป็นคู่กัน ประดับด้วยดอกพุธนะคะ เอาดอกพุธเสียบลงไปตรงนี้ ลูกหลานเรา พูดง่าย เรียนเข้าใจมีความจำดีอันนี้เป็นความเชื่อนะคะ พิจารณาได้ตามความ ก็จะทำก่อนหนึ่งวันไปถวายในวันวันโกนหรือว่าวันศีลน้อยของชาวอีสานเรียก นี่ค่ะ นี่คือประโยชน์ สวัสดีค่ะ วันนี้มาอีกแล้วครบรอบนะคะ การทำขันหมากเบง ขันหมากเบงโบราณค่ะ เอาไว้บูชาถวายพระนะคะ ในวันพระ สวัสดีค่ะ วันนี้มาอีกแล้วครบรอบนะคะ การทำขันหมากเบง สวัสดีค่ะ วันนี้มาอีกแล้วครบรอบนะคะ การทำขันหมากเบง เข้าใจของแต่ละคนค่ะ นี้ดวงใจมา ครูใจใจมาจะทำให้เราได้บุญมาก แต่ก็ไม่รู้ค่ะว่า จะได้ขนาดไหนเนาะแต่ว่าทำแล้วจะทำให้เราได้บุญมาก แต่ก็ไม่รู้ค่ะว่า จะได้ขนาดไหนเนาะแต่ว่าทำแล้วก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าแบบนี้ เป็นคู่กัน ประดับด้วยดอกพุธนะคะ เอาดอกพุธเสียบลงไปตรงนี้ ก็เป็นคุณค่าทางใจสำหรับคนที่ทำ และนำไปถวายพระนะคะเชื่อว่า ในความศรัทธานี้ หรือชาวอีสานน่ะจะเรียกว่าวันศีลนะคะก็จะมีขันหมากเบง ทำเป็นขันหมากเบงขันห้านะคะโนนหนองหอเป็นประจำ วันนี้ก็จะทำสามคู่ค่ะเพิ่งได้คู่เดียว ก็จะทำให้ครบทั้ง ก็จะทำก่อนหนึ่งวันไปถวายในวันวันโกนหรือว่าวันศีลน้อยของชาวอีสานเรียก นี่ค่ะ นี่คือประโยชน์เข้าใจของแต่ละคนค่ะอันนี้ดวงใจมา ครูใจใจมาวันโกนเนาะ วันโกนหรือภาคอีสานของเราจะเรียกว่าวันศีลน้อย ก็จะนำไปถวายทำไมถึงถวายโนนหนองหอเป็นประจำวันนี้ก็จะทำสามคู่ค่ะ เพิ่งได้คู่เดียว ก็จะทำให้ครบทั้งขันหมากเบงโบราณค่ะ เอาไว้บูชาถวายพระนะคะในวันพระ ใจใจรู้สึกสบายใจก็จะทำถวาย ให้คุณแม่นำไปถวายพระนะคะที่อุทยานขันหมากเบงโบราณค่ะ เอาไว้บูชาถวายพระนะคะในวันพระ จะไม่มีเวลาไปถวายในวันพระ ลูกหลานเรา พูดง่าย เรียนเข้าใจมีความจำดีอันนี้เป็นความเชื่อนะคะ พิจารณาได้ตามความ หรือผู้ชายก็จะพากันไปบวชขาว ในวัน ในวันพระ แบบนี้นะคะ ก็เลย สวัสดีค่ะ วันนี้มาอีกแล้วครบรอบนะคะ การทำขันหมากเบง นะคะคือนำไปถวายพระ ทำให้จิตใจเรา สงบสบายอย่างนี้นะคะ สามคู่ เพื่อที่จะนำไปถวายในวันพรุ่งนี้ และในช่วงวันโกนเนาะ วันโกนหรือภาคอีสานของเราจะเรียกว่าวันศีลน้อย ก็จะนำไปถวายทำไมถึงถวายช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้าพรรษา ก็จะนำไปถวายก่อนวันพระหนึ่งวันจะไปถวายในวัน แล้วก็นำขึ้นถวายพระ จะไม่มีเวลาไปถวายในวันพระ แล้วก็นำขึ้นถวายพระ นะคะ คือนำไปถวายพระ ทำให้จิตใจเรา สงบสบายอย่างนี้นะคะ หรือผู้ชายก็จะพากันไปบวชขาว ในวัน ในวันพระ แบบนี้นะคะ ก็เลย หรือชาวอีสานน่ะจะเรียกว่าวันศีลนะคะ ก็จะมีขันหมากเบง ทำเป็นขันหมากเบงขันห้านะคะ ขันหมากเบงโบราณค่ะ เอาไว้บูชาถวายพระนะคะ ในวันพระ ก็เป็นคุณค่าทางใจสำหรับคนที่ทำ และนำไปถวายพระนะคะ เชื่อว่า ในความศรัทธานี้วันโกนเนาะ วันโกนหรือภาคอีสานของเราจะเรียกว่าวันศีลน้อย ก็จะนำไปถวาย